สวัสดีครับ ลูกเพจเทพคอย วันนี้มาพบกันกับไลฟ์เฉพาะกิจนะฮะ พอดีสะดวกไลฟ์นะครับ เมียไป กินข้าวกับเพื่อนนะฮะ ผมอยู่บ้านเลี้ยงแมว <laughs> ก็เลยไลฟ์ซะหน่อยนะครับ ก็เป็นคำถามที่ลูกเพจนะครับ ถามถามมานะฮะ เม้นเม้นมาแอดครับ โอ้โห ที่แอดโพสต์ BAND กับลิงก์เมื่อวานเนี่ย ในเพจเนี่ย มันคือสัญญาณซื้อใช่ไหมครับแอด ผมจะซื้อเลยใช่ไหมครับแอดนะครับ ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆนะครับพี่น้อง นะฮะ คือคำถามนี้มันเป็นคำถามที่คลาสสิกมากๆนะฮะ ที่มือใหม่ หลายๆคน จะถามกันนะครับ เข้าตอนนี้ดีไหมครับ นะฮะ ถ้าจะให้ผมตอบจากใจตรงๆเลย มึงตกรถไปแล้ว มึงจะมาเข้าเหี้ยอะไรตอนนี้ <laughs> มึงตกรถไปตั้งนานแล้ว มึงนั่งเฉยๆเป็นไหม ไอ้นี่คือคำตอบจากใจนะครับ แต่ถ้าเราจะตอบให้แบบอารยชนเขาตอบกันนะฮะ ตอบแบบสุภาพนะครับ ตอบให้แบบเหมือนนักวิเคราะห์ที่ที่ ที่เป็นคนดีนะฮะ ที่เขาตอบตอบกันนะฮะ เขาก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ อ๋อคุณเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้นะครับ เอ่อ ตอนนี้เนี่ย เรากำลัง ขึ้นไปเยอะแล้วนะฮะ แล้ว ผมคิดว่า นะฮะ ตอนนี้เรานับเวฟแล้วมันก็ไม่คุ้มความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ เราอาจจะต้อง รอกันนิดนึงนะฮะ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ แต่ถ้าเข้าก็ต้องเข้ากันนิดๆหน่อยๆ อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นคำตอบของคนที่เขา เขาอยากจะ ตอบให้แบบทุกคนสบายใจนะครับ แต่ถ้าจะตอบให้ผมจะให้ผมตอบก็คือไอ้เหี้ยมึงนั่งเฉยๆเหอะ มึง มึงตกรถไปตั้งนานแล้ว มึงจะมาเข้าอะไรตอนนี้ ตอนที่มึงต้องซื้อนี่นี่ตรงนี้เนี่ย หนึ่งจุดหกหก บาทเนี่ย ทำไมมึงไม่ซื้อ มึงจะมาซื้ออะไรที่ สิบเอ็ด บาท จะมาหวังให้มันขึ้นไปต่อเป็น ห้าร้อย บาทได้ไง ใจเย็นๆ <laughs> แหม่ เห็นพุ่งนี่เป็นไม่ได้เลยนะฮะ แบบว่าจะต้องคันมือยิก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 นะครับ คือซื้อตอนเนี้ยมันขึ้นไปต่อมันก็ดีแหละ ผมก็ไม่ว่าอะไรนะฮะ แต่ว่า คุณก็ต้องคิดถึงความเสี่ยงด้วยนะครับ <laughs> ว่า เฮ้ยแล้วไงว่ามันขึ้นไปตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่ามันเทลงมาเทกระจาดลงมาเนี่ย เราจะรับไหวไหมนะครับ อ่ะ มาลองดูเคสกันก่อนนะฮะ เคสตอบแบบสุภาพแล้วกัน อ่ะสมมุตินะฮะ สมมุติ สมมติเลยนะครับลูกเพจอยากจะเข้าตรงนี้มากเลยนะ เข้า BAND เลยเนี่ย โอ้เหรียญคนไทย อันนี้ผมก็ต้องชมเขานะครับ ว่าทีมคนไทยที่ทำเหรียญ BAND นี่ก็เก่งเนาะที่ ที่ทำให้เป็นแบบเหรียญ top ระดับโลกได้เนี่ย ผมก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาปั๊มอะไรกัน <laughs> กูไม่รู้ กูไม่ได้ตามข่าวเลยนะ หลังๆนะครับ ก็แบบว่า เออทำไมมันขึ้นมา คือผมเห็นอะมันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเว้ย มันปั๊มขึ้นมาเรื่อยๆ แบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย แล้วเนี่ยตั้งแต่โอ้โหตั้งนานแล้วอะ BAND เนี่ย ผมเห็นนะ ปั๊มขึ้นมาตั้งแต่แบบไม่กี่ตังค์อะ จนตอนนี้สิบเอ็ดบาทอะ คืออารมณ์ของ BAND ตอนนี้รู้ไหมมันเหมือนอะไร มันเหมือนกับ omg สมัย July ปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันเด้เลย แล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็ไปไล่ราคาแถวๆราคานี้เลยเนี่ยสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทเนี่ยผมจำได้ดีเลย สองพันสิบเจ็ด นะฮะ เมื่อสามปีก่อน โอ้ยผมเนี่ย ประมาณเนี่ย July August เนี่ยโอ้ยซื้อขายซื้อขายกำไรง่ายเหลือเกิน ซื้อซื้อขายขายไล่ราคาเดี๋ยวซื้อสักพักเดี๋ยวพรุ่งนี้มันไปต่ออีกแล้วอุ้ยเล่นกำไรง่ายนะเข้าเข้าออกทุกวัน โอ้ สบายนะฮะกำไรง่ายเหลือเกิน แล้วจุดที่ตายมันอยู่ตรงไหน <laughs> จุดที่ตายมันก็คืออยู่ที่ว่าพอบิตคอยน์นะมันถล่มลงมาปุ๊บเท่านั้นแหละแม่งทุกตัวพากันพังยับเลยนะครับก็ ตอนนั้นผมจำได้นะ omg เนี่ยผมดอยที่สิบสองบาทมั้งนะฮะแล้วมันก็ลงมาเจ็ดบาท โอ้โหคุณจากสิบสองบาทลงมาเจ็ดบาทเจ็ด เจ็ดเหรียญนะ ผมพูดเป็นบาทแต่ว่ามันคือเหรียญนะครับ เนี่ย คุณ จากแถวแถวเนี้ยลงมาเจ็ด เจ็ดเหรียญเนี่ย เนี่ยถ้าตรงเนี้ยถ้าคุณลากดูเนี่ยนี่สามห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ แค่นิดเดียวอ่ะแค่แค่เนี่ยเนี่ยแค่แค่ตรงเนี้ยเนี่ยผมปิดกราฟหลอกกันก็ได้คุณจะได้เห็นชัด นี่แม่งแค่ลงมากระปิ้วเดียวตรงเนี้ยเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหดนะฮะ โหดแค่ไหนก็สมมุติคุณแบบว่าคุณโฟโม่อ่ะคุณใส่เงินไปล้านหนึ่งอ่ะ นะครับแล้วมันลงมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณหายไป สามแสนห้าหมื่น นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ย้อนกลับมาว่าเฮ้ย ถ้าคุณจะเข้าตรงนี้เนี่ย แล้วราคามีการแกว่งลงมาเนี่ย ลงมาเป็นแบบระดับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คุณรับได้หรือเปล่า นะครับ คุณลงไปล้านหนึ่งถ้าเกิดมันลงมาขนาดเนี้ยรับได้หรือเปล่านะครับ ถ้าคุณบอกโอ้ยบ้านผมรวยผมล้านหนึ่งนี่เศษเงิน ผมมีประมาณหมื่นล้านแอดรู้ไหมผมลูกใครเออ เออถ้าอย่างนั้นก็ซื้อไปเหอะนะครับจะใส่ไปสิบล้านยี่สิบล้านก็ไม่ว่ากันนะ <laughs> แต่ถ้าผมแบบเอ้ยแอดผมแม่งกู้เงินมาวะผมเห็นเขาปั๊มเงินเหรียญอย่างเงี้ยผมไปกดบัตรเครดิตมากดซื้อเลยนะครับผมก็จะด่าให้บอกไอ้ควายมึงอย่าทำอย่างนั้นนะมึงอยากโง่ขนาดนั้นไอ้เหี้ย นะฮะมึงอย่าทำอย่างนั้น มึงอย่าเอาเงินร้อนมาเล่นนะครับ มึงคิดว่าแบบตลาดมันจะง่ายๆแจกเงินไปตลอดเหรอไม่มีทางเดี๋ยวมันก็เอาคืน เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับ อืม โอ้โหอาจารย์ยะ มาให้เกียรติมาดูด้วยนะครับเนี่ยผมเก่งเลยนะฮะเลย ปากหมาไม่ถูกเลยนะฮะ <laughs> นะฮะก็ส่วนใหญ่ก็ได้วิชามาจากอาจารย์ตั้มเนี่ยนะครับกับคุณลุงฉลกนะฮะ ก็แบบว่าถ้าตกรถไปแล้วก็ใจเย็นๆ นั่งดูไปนะอย่าคันมือนะครับ คันมือเนี่ย ใครใครที่เคยผ่านปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ยแล้วคันมืออ่ะคุณจะเข้าใจไว้ว่าแบบ จุดจบอ่ะ มันไม่ค่อยสวยงาม คุณมีแน่ๆนะถ้าแน่สักวันนึงอ่ะเดี๋ยวมันต้องมานะฮะ ลบสามสิบลบสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไงต้องเจอ เพียงแต่เมื่อไหร่เราไม่รู้ นะครับ มันไปมันมัน มันมันอาจจะขึ้นต่อนั่นแหละมันอาจจะขึ้นไปยี่สิบเหรียญมันอาจจะขึ้นไปร้อยเหรียญก็ได้นะเราก็ไม่รู้หรอกนะครับ แต่เดี๋ยวมันมีมันต้องมีสักวันหนึ่งนะฮะที่มันจะลง ปัญหาคือถ้ามันลงมาแล้วเนี่ย คุณรับไหวเปล่ากับการลงนะฮะเพราะอย่าลืมนะครับคือ อย่างเหรียญ BAND เนี่ยนะฮะมันขึ้นมา แค่ไม่กี่วันเองนะฮะเอาเนี่ยเอาแค่วันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดอันนี้แล้วกัน เนี่ยหนึ่งสิงหาเนี่ยขึ้นมาจนถึงวันเนี้ย เก้าวัน หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นโฟโม่มากนะฮะ คือโอ้โหโฟโม่กันแบบว่า ผมแบบ omg อ่ะมาท่าเนี้ยแม่ง omg แต่ว่าหนักกว่า omg ด้วยเพราะว่าจากสี่บาทจากสี่เหรียญนะฮะขึ้นไปเป็นสิบเอ็ดเหรียญในเก้าวันนี้โหดจริงๆนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเมื่อวานมีย่อนั้นตอนนี้ที่กำลังไลฟ์อยู่ก็ขึ้นต่อไปนะครับ ก็ถามว่ามันจะขึ้นไปต่อไหมนะฮะจากประสบการณ์ของผมนะครับที่นั่งดูเหรียญมากราฟอะไรก็ตามแต่นะที่มันขึ้นไปเก้าสิบองศาอย่างเงี้ยนะฮะ มัน มันไม่เคยไปไหนไกลหรอกนะครับเดี๋ยวมันต้องมีลงมาแบบสี่สิบห้าองศานะครับ นะฮะอันนี้ ผมบอกเลยแล้วผมดูกราฟมาแม่งขึ้นเก้าสิบเนี่ยขึ้นชันๆอย่างเงี้ยเนี่ยใกล้ๆเก้าสิบองศาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี ขาลงสี่สิบห้าองศาไว้ มันคือการ correction ของมันนะครับแต่ปัญหาคือมันจะไปถึงไหนอ่ะ ไม่ถึงไหนไม่รู้นะครับ ก็ถ้าใช้วิชาที่ผมเรียนมาจากอาจารย์ตั้มนะครับที่ต้องลากไอ้ Fib extension ใช่ไหม นะครับ อ่าลากแถวเนี้ยเอาตรงนี้แล้วกันนะจิ้มจิ้มไป เห็นไหมมันก็ถึง หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด แล้วใช่ไหมฮะ ทีนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้มันจะไปสิบหกเหรียญก็ได้นะครับ หรือมันอาจจะไปนู่นก็ได้ยี่สิบสี่เหรียญไม่มีใครรู้หรอก แต่สุดท้ายอ่ะ eventually อ่ะนะ ยังไงก็ตาม เดี๋ยวมันก็ต้องมีลงนะครับ ปัญหาคือถ้าเราไปไล่ราคาเนี่ย แล้วตอนมันลงเนี่ย เรามีจุดหนีในใจหรือเปล่านะครับ นะฮะ ถ้าไม่มีก็ ก็อย่าเล่นเลย <laughs> เหรียญแบบ เก้าสิบ องศาอย่างเงี้ยนั่งเฉยๆดีกว่านะครับ เอสแอดแล้วที่ผ่านมาถ้าเราอยากจะเข้าเนี่ย เราใช้พวกกลยุทธ์อะไรได้บ้างไหมนะครับ ก็เนี่ยมันจะมีตัว Action Zone นะครับ เป็น แมค ดี นะฮะ ของคุณลุงฉลกที่จารย์ตั้มเขาทำแจกไว้นะครับ ผมก็พัฒนาเอามา เอ่อเอามาปรับปรุงนิดหน่อยนะฮะ เอามาใส่ให้เป็น strategy เราจะได้เห็นชัดๆนะครับ จะได้กำหนด position sizing อะไรเงี้ยได้นะครับ เนี่ยผมก็ลองกำหนดดูนะครับ ว่าถ้าเราสมมุติว่า เฮ้ย เรากำหนดให้เป็นแบบ risk per trade นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อการเข้าออกหนึ่งครั้งนะฮะ เราลองมาดูผล back test ของการรันเหรียญ รัน back test เหรียญ BAND นะครับ ว่าเป็นยังไง เราก็จะเห็นได้ว่านะครับ ตั้งแต่เริ่มเหรียญ BAND มานะฮะ ปีเอ่อ Sep สองพันสิบเก้า เนี่ย มันก็ลงมาตลอดนะครับ <laughs> พูดง่ายๆคือ ถ้าใครไปเข้าตอนมันเปิดตลาดนะฮะ แล้วคุณถือมานะฮะ คุณจะขาดทุนไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะ วันแรกเลยเนี่ย เปิดมาสองเหรียญนะครับ ลงมานะครับ บรื้ดนะครับใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติคุณแบบว่า คุณรอหน่อย รอให้มันแบบ เอ้ย พักตัวตรงนี้หน่อยนะฮะ แล้วคุณก็เข้านะครับ ตอนที่มันต่ำที่สุดมันก็ลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อื้อหือ หนักนะฮะ หนัก เนี่ย แล้วตอนที่มันพีคพีควันก่อนนะฮะ เนี่ย มันมีการขึ้นไปนะครับ แท่งเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วอีกสองวันถัดมา มันก็ตบลงมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> โอ้ย เหรียญอะไรวะเนี่ย วิ่งกันแบบว่า อื้อหือ เป็นม้าเลยนะฮะเนี่ยมันมันมีความโหดอยู่ตรงนี้เนี่ย ตรงเนี้ยมันคือความเสี่ยงที่คุณจะต้องเจอนะครับ ปัญหาคือ แล้วคุณจะคุมความเสี่ยงยังไงนะครับ อ่ะ สมมุตินะฮะ เราบอกว่าเราเล่นตามกลยุทธ์เลย เนี่ย action zone เขียวซื้อแดงขายนะครับ เราซื้อเขียวแท่งแรกเราคุมความเสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นรอบแรกเนี่ย เขียวตรงนี้เนี่ยเราก็ซื้อนะฮะ ตรงนี้เราก็ต้องออก เพราะมันมีสัญญาณออกแดงแล้วนะฮะ เราก็เสียไปอาจจะไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเราเสียไปนิดหน่อยนะฮะ ทีนี้เขียวอีกทีตรงนี้เราก็เข้านะครับ โอ้โห แล้วมันก็พุ่งขึ้นไปกระฉูดเลยนะฮะ แต่เราบอกเราจะรอออกแดงนะ สุดท้าย พอเรามาออกแดงนะครับ เราก็ได้กำไรกระปิ้วหนึ่งนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ สองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะฮะ อ่า ทีนี้เนี่ย ไอความ ไอระบบตระกูล ten following เนี่ย มันจะมีท่าไม้ตายของมันอย่างครับ คือตอนบทที่มันจะไปเนี่ย แม่งไปเลย นะครับ ก่อนหน้านั้นน่ะ มันจะหลอกเราเนี่ย เข้าออกเสียตังค์นะฮะ เข้าออกกำไรนิดเดียวนะครับ บทจะไปมันไปเลย เราก็ตกรถเลยนะครับ ไอ้ระบบอย่างตระกูล ten following อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะหลอกให้เราไม่เชื่อเว้ย แล้วพอมันไปมันไปเนี่ย เนี่ยรอบเนี้ยนะครับ รอบประมาณ April นะฮะ สองศูนย์นะครับ เห็นไหมมันขึ้นไปเลยนะครับ จาก สามสิบ สตางค์เองนะฮะ สามสิบ สามสิบ เซนนะฮะ ขึ้นไปสูงสุดถึง สอง สองเหรียญนะครับ แล้วก็ลงกลับมาเหรียญกว่านะครับ ก็ถ้าใครไปเข้าที่ดอยตรงนั้นก็ ลงมากัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นการขึ้นแบบลาดชันของมันไปรอบแรกนะฮะ ถ้าเราทำตามระบบรอบนี้เราก็ได้มา สองร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เนื่องจากเราเล่นแบบคุมความเสี่ยงนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รอบนี้เราก็อาจจะได้ไม่มากเท่าไหร่หรอกนะครับ อ่า แล้วมันก็มีสัญญาณเข้าอีกทีนึงนะครับ เมื่อ สิบ ตุลาที่ผ่านมา ทำไงอ่ะ แล้วก็เข้าไง เนี่ย ถ้าเข้าตรงนี้นะฮะ สิบ ตุลาเราบอกคุมความเสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้โห นี่คุณดู คุณดู stop ของมันดินะครับ ระบบเนี่ยผมตั้ง stop นะครับ คือให้ย้อนหลังไปประมาณ ห้าหก แท่ง เอ้ย รู้สึกกี่แท่งวะดูก่อน ยี่สิบห้า แท่งนะฮะ ยี่สิบห้า แท่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าคุณเข้าตรงเนี้ย เขียวแรกตรงเนี้ย แล้วคุณบอก stop ยี่สิบห้า แท่งใต้ low ยี่สิบห้า แท่งนะครับ มันก็คือประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มันแกว่งเยอะขนาดนี้เลยวะ <laughs> เยอะมากนะฮะ ทีเนี้ยถ้าเราใช้ความเสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าเราเสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูณ หนึ่งร้อย หารด้วย สามสิบแปด แล้วเข้าได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะฮะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย สิบ ตุลาที่ผ่านมาเราก็เข้าได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรายังถือตั้งแต่ สิบ ตุลานะฮะ ระบบมันยังไม่ออก เราก็ถือกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมลองทำตัว backtest อันนึงนะฮะ ถ้าเรามาออกตรงแท่งเมื่อวานนะฮะ เราก็จะเห็นว่า เนี่ย ตั้งแต่ตลอดชีวิตอายุของเหรียญ BAND เนี่ย ถ้าเราเล่นตามระบบแบบคุมความเสี่ยงเลยนะ เราได้กำไรจริงๆแค่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอง นะครับ เนี่ยเราได้แค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะ ตรงนี้อาจจะได้มากขึ้นอีกนิดนึงอะผมให้เต็มที่เลยอาจจะสัก ห้าสิบ นะครับ นี่การคุมความเสี่ยงนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นเป็นระบบเนี่ย เอาจริงๆเนี่ย พอยต์ของผมก็คือถึงแม้เนี่ยเหรียญมันจะดูแบบว่ามีการเคลื่อนที่แรง มีการเคลื่อนที่เยอะ นะครับ แต่พอเราคุมความเสี่ยงนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยกำไรเราก็ไม่ได้มากเท่าไหร่หรอก นะครับ <laughs> เออ กำไรเราก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะฮะ ยังมากกว่า ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต แต่ถามว่าเยอะไหมก็เยอะสำหรับแค่ความเสี่ยงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะฮะ แต่ว่าถ้าจะมาหวังไว้ว่า เฮ้ย all in ตรงนี้นะฮะ เนี่ยสมมุติถ้าคุณแบบเฮ้ยผมโลภ ผมตรงเนี้ย all in เลยนะครับ all in เลย มันก็ได้อะเพราะว่ากราฟมันขึ้นต่อนะครับ คุณ all in เลยมันก็ไปต่อไง แต่ปัญหาคือถ้าเกิดว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันผิดทางอ่ะ มันเป็นการโดนหลอกเหมือนครั้งก่อนๆที่ผ่านมานะครับ คุณจะทำยังไงนะฮะ ตรงนี้คุณก็ต้องมาตัดขาดทุนตั้ง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย โอ้มันได้เหรอนะครับ ก็ต้องลองคิดกันดูเอาเอง นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ย้อนกลับมาคำถามที่ว่าแอดครับจะเข้า BAND ตอนนี้ดีไหมครับนะครับ คุณก็ต้องมานั่งดูกราฟแล้วก็ดูว่า แล้วจุดไหนคือจุด stop loss ของเราอะนะฮะ ถ้าคุณบอกคุณเข้าตรงนี้ แล้วคุณบอกจะ stop ใต้ low ใต้ low นี้นะฮะ คุณบอกอ่ะแอดเนี่ยผมยอมตรงเนี้ย risk reward <laughs> reward เหี้ยอะไรวะ เนี่ยตรงเนี้ยผม stop เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมเสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์ เลยแอดเนี่ยสองร้อยหารเจ็ดสิบสี่ เออเนี่ยเข้าไปเลยเนี่ย สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยคุณเข้าไปเลย แต่ถามว่า risk reward ดีไหม ไม่ดีอ่ะ ขึ้นมาสักขนาดนี้แล้วมันจะขึ้นไปได้ถึงแค่ไหนนะครับ สมมุติคุณบอกว่าคุณเข้าตรงนี้ สองเปอร์เซ็นต์ คุณบอกว่าจะเอา risk reward หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องลากไอ้เครื่องมือ risk reward นี่นะครับ อ่ะไอ้นี้เอาแบบ ซื้อบื้อซื้อบื้อเลยนะ คุณบอกว่า หนึ่งจุดห้า เท่านะฮะ มันถึงจะคุ้มในการเทรดเทรดหนึ่ง อันนี้เป็นตามทฤษฎี นะครับ มันก็ต้องขึ้นไป ยี่สิบสี่ เหรียญนะฮะ ยี่สิบสี่ เหรียญจากตรงเนี้ย คุณเข้า สองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ขึ้นไปหนึ่งเท่า คุณก็ได้กำไร ก็ สอง สี่ เท่าไหร่ ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หนึ่งเท่าไง ก็ สองเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วก็ประมาณ สาม สามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย <laughs> มันคุ้มเปล่าวะ ถ้าคุ้มก็จัดไปนะครับ ถ้ามันไม่คุ้มก็ ไม่ต้องเทรดนะฮะ ไปหาตัวอื่นดีกว่าที่มันยังไม่ปั๊ม นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันปั๊มขึ้นไปแล้วเนี่ย โอ้โห มันขึ้นไปโหดมากนะครับ ก็อย่างที่บอกอะไรที่มันขึ้น เก้าสิบ องศา เดี๋ยวมันก็ต้องมีการลงขึ้นมาลง สี่สิบห้า องศาอยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่ต้องห่วง นะฮะ ก็นั่นแหละ สรุปว่า ถ้าให้ผมนะ <laughs> ความเห็นผมส่วนตัวก็ได้แหละ นั่งดูไปเหอะนะครับ ใครตกรถแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะคันมือเข้าก็ ก็เรื่องของพวกท่านนะครับ ก็คงไม่มีใครห้าม ห้าม ห้ามพวกท่านได้นะฮะ กับการคันมือ เนี่ยถ้าเราลองไปกดดูลิงก์นะฮะ ลิงก์แล้วเราใช้หลักการเดียวกัน นะครับ กับ ใช้ Action Zone นะครับ แล้วคุมความเสี่ยงเนี่ย เราก็จะเห็นว่า เนี่ยมันก็เข้าห้าครั้ง นะครับ แล้วก็ คุมความเสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าออกตรงนี้มันก็ได้กำไรประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะครับ เท่าๆกันนั่นแหละ นะครับ เห็นไหม <laughs> สรุปแล้วเนี่ยเล่นเอาคอยอ่ะถ้าเราแบบว่าเราไม่รู้อ่ะเราเรารู้ว่าแม่งเอาคอยเสี่ยงเว้ย เราไม่อยาก all in แต่ว่าเราคุมความเสี่ยงอ่ะสุดท้ายกำไรมันก็ก็มีแหละแต่ปัญหาคือ มันก็ไม่ได้มากอย่างที่ทุกคนคิดกันไงนะครับ นอกจากว่าเราจะมีวงในบอกเฮ้ย เฮ้ยนายเดี๋ยวเราจะปั๊มเหรียญนี้แล้วนะเว้ย เรามาซื้อสะสมกันในช่วงกรอบสะสมกันเถอะนะฮะแล้วเราก็ค่อยทยอยขายตอนที่ข่าวมันออกอะไรอย่างเงี้ยเออถ้ามีวงในอย่างนั้นนะฮะรู้กันแบบพลายกระซิบบอกว่าเฮ้ยสะสมกันเถอะสะสมกันเถอะนะครับก็ ก็ดีนะฮะอย่างนั้นก็จัดกันไปนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีถ้าใครเป็นเม่าถ้าใครเพิ่งมาเห็นกราฟชันๆเราคิดว่าโอ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวกลัวตกรถต้องรีบเข้าเลยนะครับก็แบบว่าเฮ้ยหยุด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 ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนเฮ้ยถ้ากูเข้าตรงนี้แล้วกูจะออกตรงไหนวะเฮ้ยถ้าเข้าตรงนี้แล้วกูจะต้อง stop ตรงไหนวะเฮ้ยถ้ากูเข้าตรงนี้แล้ว ถ้ามันผิดทางกูจะขาดทุนเท่าไหร่วะนะฮะคิดตรงนี้ก่อนคิดก่อน สามสี่ คำถามพวกเนี้ยคุณต้องตอบออกมาให้ได้นะครับว่าคุณจะ ยังไงนะฮะถ้าคุณตอบไม่ได้สักข้อไม่รู้เรื่องอะไรเลยแอด ผมเห็นแอดโพสผมรีบกดซื้อเลยนะอย่างนั้นก็ เออก็ถ้ากำไรมันก็ออกออกไปเหอะนะครับ <laughs> นะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากกันเตือนไว้นิดนึงนะครับก็ หวังดีเหมือนเคยนะครับส่วนตัวผมก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เล่นเหรียญอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้ตามข่าวคริปโตอะไรหลังๆอยู่แต่แบบใน bubble ของตัวเองนะฮะไม่ได้ไปยุ่งกับเพจอื่นหรือว่าอะไรเลยนะครับเพราะว่าต้องการจำกัดการรับรู้ของตัวเองให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะได้ทำตามกลยุทธ์ของตัวเองที่ตั้งเอาไว้นะฮะแต่ว่า ก็นั่นแหละเมื่อวานก็ไปไถ Twitter ก็เลยเห็นว่าแบบเออช่วงนี้ไอ้ DeFi นะฮะมัน ออกเป็นเหมือน mainstream media นะครับแท่งเนี้ยมันก็คงน่าจะมาจากเรื่องนั้นนั่นแหละนะฮะคือมันออกข่าวแบบ เป็นสื่อหลักไง คนก็เลยแห่กันมาซื้อเหรียญที่มันแบบเกี่ยวข้องกับ DeFi นะครับ ราคามันก็เลยดีด แต่ถามว่าก็นั่นแหละถ้าตลาดรับรู้แล้วแมสรับรู้แล้วแมสอยากซื้อแล้วนะครับ มันก็ไม่ใช่จุดที่เราควรจะเข้าไป ซื้อเท่าไหร่นะครับพอแมสอยากซื้อแล้วทุกคนอยากซื้อแล้วไงนะฮะอย่างที่ผมบอกในเพจเสมอ เมื่อไหร่ที่ทุกคนอยากซื้อให้คุณขายนะครับ เมื่อไหร่ที่ทุกคนอยากขายเนี่ยให้คุณซื้อหรือนั่งเฉยๆไปก่อนนะครับ การเทรดมันเป็นอย่างนี้นะฮะต้องสวนทางฝูงชนนะฮะอย่าไปตามฝูงชนนะฮะเพราะว่าถ้าเราไปตามฝูงชนเราก็เป็น เป็นเมา <laughs> ให้เขาเชือดนะครับ เนี่ยตอนเนี้ยทั้ง BAND ทั้งลิงก์เนี่ยคนที่แม่งมีของตั้งแต่ข้างล่างเนี่ยพร้อมที่จะปล่อยใส่หน้านะฮะผมว่าตอนนี้เขาก็ทยอยปล่อยใส่หน้าแล้วแหละนะครับปัญหาคือถ้าเกิดว่า แรงซื้อจากมวลชนนะฮะมันหมดลงเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวมันก็มีการ correction ลงมาอยู่ดี นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มละนะครับที่จะเข้าจริงๆที่มันจะคุ้มน่าเข้านะครับมันก็มีอยู่จุดหนึ่งอีตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ย ก่อนที่มันจะไปตรงเนี้ยน่าน่าซื้อนะครับแต่ว่าคุณก็ตกรถกันไปแล้วไง ตกรถไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะรอนะรอรอบใหม่ถ้าคุณอยากจะเข้าจริงๆนะครับ อืมต้องรอให้เป็นนะฮะ เมื่อก่อนผมก็รอไม่เป็นนี่แหละผมอยู่กับคุณลุงฉลกมาปีหนึ่งนะฮะนั่งฟังธรรมของคุณลุง จนหลังๆก็บรรลุธรรมนะครับ <laughs> ปลงชีวิต <laughs> เรียนรู้เรื่องกรรมจากคุณลุงไปนะครับก็ก็ดีเนี่ยถ้าคุณอยากจะถ้าจะอยากจะเล่นจริงๆนะ มันมีเหรียญที่แม่งน่าเล่นคือ COMP เว้ยคุณเห็น COMP ปะ คุณเห็นอะไรปะนะฮะ แม่งกำลังเต่ากำลังกำลังตั้งฐานขึ้นมาเลยเว้ย เนี่ยแล้วคุณดูดิ เนี่ยถ้าลาก fib ใช่ปะ โอ้โหนี่ลาก fib เนี่ยตรงตามทฤษฎีเลย เจ็ดสิบแปดจุดหก ยื้อยื้อยื้อแล้วก็มีการม้วนกลับนะครับ ผมว่าถ้าคุณอยากจะคันมือจริงๆอ่ะคุณไปเล่น COMP ดีกว่าเนอะ เนี่ยถ้าเราดูทรงกราฟอะแม่งได้จริงๆเลยเนี่ยหยอดไปสักนิดสักหน่อยนะฮะได้เลย เนี่ยเราเราดูดิเรา stop ตรงไหนเราบอกเรา stop ใต้ low ตรงเนี้ยอ่ะยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณบอกคุณอยากเสี่ยงเท่าไหร่อ่ะ แอดผมผมผมมีตังเหลือผมเสี่ยงเลย สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแอดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ คูณหนึ่งร้อยนะครับหารยี่สิบเอ็ด เนี่ยคุณเข้าได้ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะฮะสำหรับเหรียญ COMP นะความเสี่ยงค่อนข้างดี นะครับก็ ก็ลองดูแล้วกัน นะฮะเหรียญที่มันกำลังจะเริ่มมี potential นะฮะผมว่าก็ e-com เนี่ยแหละ นะครับแล้วซิลและแอดเห็นมันก่อนแอดแซะซิลอยู่นะครับ ซิลเนี่ยเห็นไหมมันก็มาคล้ายๆกับ COMP นั่นแหละมันมีการ ย่อลงไปนะครับแล้วก็ดีดขึ้น ปืดนะครับลาก Fibo ไปเนี่ยเรียนเรียนมาจากสำนักคุณลุงเท่านั้นแหละพวกเนี้ย <laughs> นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็มาแจ๊ะแจ๊ะแถวแถว ศูนย์จุดหกถึงแปด นะครับแล้วก็ทำเป็นกรอบ sideway พอมันเบรกกรอบมันก็ไปต่อเลย นะครับเพราะฉะนั้น COMP เนี่ยชัดเลยเนี่ยขึ้นกลับมาโซนเดิมละ เตรียมละเตรียมตั้งฐานเตรียมบิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะเสี่ยงไปเข้า COMP เหอะนะฮะ ไอ้นี่ลากกันให้ดูเลยนะครับใบหวย ส่วนตัวเหรอ ส่วนตัว <laughs> จะเอาตังค์ตรงไหนไปใส่วะ ตังค์แม่งหยอดไปหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะ อาจจะไปเล่นพวกคอมบูอะไรอย่างนี้แทนซื้อไปสัก ร้อยเหรียญแทนอะไรเงี้ย เออ น่าสนเนอะ เอากำไรไปหยอดนะฮะ คอมบูที่ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเล่น เอฟ ที เอ็กซ์ ผมก็ มีเลฟลิงก์นะฮะ อยู่ที่คอมเมนต์ เดี๋ยวแปะไว้ให้แล้วกันหลังไลฟ์ นะครับ โอเค วันนี้ก็มาบ่นแค่นี้แหละ นะฮะ มาบ่นดูว่าเออ BAND กับลิงก์อ่ะ แม่งน่ากลัวแล้ว แล้วก็ดูแถม COMP ให้อีกตัว เฮ้ย สวยนะฮะ สวย ใครมีเศษตังค์นะฮะ ร้อยสองร้อยเหรียญ อยากจะไปหยอดเล่นแบบ ช่างแม่งเลยนะครับ ก็เข้า เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ไปซื้อคอมบูนะฮะ เหรียญคอมบู ยู เอส ดี อ่ะ ซื้อไปเลย แล้วก็ช่างแม่ง <laughs> ถ้ามันขึ้นก็ดีนะฮะ ขึ้นก็เดี๋ยวทยอยขาย แล้วถ้ามันไม่ขึ้นก็ช่างแม่งนะฮะ เดี๋ยวผมไลฟ์เสร็จเดี๋ยวผมไปกดซื้อแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็คงไลฟ์กันแค่นี้แหละ หวังว่าทุกคนก็คง อย่าโลภกันนะฮะ เทรดกันอย่างมีสตินิดนึงนะครับ ตัวไหนขึ้นไปแล้วก็อย่า อย่า อย่าเทรดนะฮะ ไปดูกราฟสวยๆดีกว่านะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะ ที่แวะกันมาเยี่ยมชม ห้าสิบ คนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เมื่อเมียไม่อยู่ <laughs> โอเค สวัสดีครับ